สวัสดีครัับพบกับรายการเสือตู่ไปให้ทั่วมั่วทุกที่
สวัสดีคร บ พบกับรายการเสือ ไปให้ สำหรับ อี พี นี้ก็เดินทางมาถึง อี พี สี่แล้วนะครับพี่เสือตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกัน
โอ้ วันนี้เราอยู่เกาะช้างวันนี้จะพาไปติดเกาะตอนนี้เราเป็นชาวเกาะหนึ่งวัน
ติดเกาะ แต่แต่ตอนนี้เรากำลังนั่งเรือเฟอร์รี่
เราอยู่อยู่กลางอยู่อยู่กลางทะเลตอนนี้อยู่กลางทะเลอยู่นี่ทะเลนี่อยู่อ่าวไอ้นี่
อ่าอยู่กลางทะเล เอาอะไร
อ่าวธรรมชาติ ตอนนี้ท่าเรือเฟอร์รี่ก็เหลืออยู่ท่าเดียวคือท่านี้คืออ่าวธรรมชาติคือขึ้นเรือเฟอร์รี่ที่นี่เนาะแล้วเดี๋ยวเราประมาณลำนี้เป็นเรือเล็กหน่อย แต่ประมาณสามสิบนาทีก็ถึงละ
อันนี้เล็กแล้วนะ
อันนี้เล็กละเราจุรถได้ห้าห้าสิบกว่าคัน
แต่สำหรับผมนะถือว่าใหญ่นะเพราะว่าเพิ่งเป็นครั้งแรกในชีวิต
เฮ้ยครั้งแรกใช่ไหม
ใช่ครั้งแรกเปิดซิงกันเลยทีเดียวนะฮะที่ข้ามมาเกาะเกาะช้าง
ครั้งแรก เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะพาไปอ้วก ข้างบนนี่ทางอย่างนี้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวผมพาไปแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูที่เที่ยวเกาะช้างที่แบบลับ
เอาอีกแล้ว
ที่คนยังไม่รู้จักมีทั้งเกาะช้างเลี้ยวซ้ายเกาะช้างเลี้ยวขวาทั้งธรรมชาติและก็ไม่ธรรมชาติเดี๋ยวผมจะพาไปจะไปที่ไหนเดี๋ยวติดตามกันว่าเราจะไปตะลุยเกาะช้างเราจะไปมั่วที่เกาะช้างมั่วตรงไหนทั่วตรงไหน เดี๋ยวเจอกัน
ขึ้นเรือมาประมาณยี่สิบห้านาทีนะครับเราก็จะออกจากเรือ
ใช่
ขึ้นเกาะเอ้ยขึ้นเฟอร์รี่เกาะช้างเนาะ
ตอนนี้เราอยู่ บนแผ่นดินเกาะช้างแล้วนะครับ อันนี้เราอยู่บนแผ่นดินเกาะช้างทีนี้เกาะช้างจะมีสองโซนเกาะช้างเลี้ยวซ้ายกับเกาะช้างเลี้ยวขวา
เลี้ยวซ้ายทางนี้
อ่า
เลี้ยวขวาเราจะไปทางไหนพี่เสือ
วันนี้เราจะไปเกาะช้างเลี้ยวขวากันก่อน
เลี้ยวขวา
ใช่แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยมาแนะนำเกาะช้างเลี้ยวซ้ายเก็บกันไปเรื่อยๆเกาะช้างเลี้ยวซ้ายก็จะมีธรรมชาติที่เยอะกว่า
มันต่างกันยังไง อืม
ใช่ ส่วนเกาะช้างเลี้ยวขวาก็จะมีพวก แหล่งพวก อำนวยความสะดวกพวกเอ่อ มินิมาร์ทอะไรเงี้ยเอ่อผับบาร์อะไรเยอะกว่าอย่างเงี้ยแต่ฝั่งนู้นก็จะเป็นธรรมชาติพวกโฮมสเตย์พวกบ้านสวนวิวสวยภูเขาน้ำตกอย่างเงี้ย อืมวันนี้เราเกาะช้างเลี้ยวขวาก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยไปเกาะช้างเลี้ยวซ้ายเอาว่าเอาให้รอบเกาะอืม
ไม่เคยมาเนี่ยเพิ่งเคยมาเป็นครั้งแรก
โอเค เดี๋ยวผมจะพาไประทึก
ถนนโหดร้ายไหม
อันนี้แค่ sample อันนี้แค่ sample ก่อน เอาตอนนี้ อันนี้แค่ sample นะ เอาชัวร์ก่อนครับอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้นะ
บีบแต่อะไร
ไม่ครับเขาบีบแต่ให้ศาลเจ้า
เอาวะ
<laughs> เขาไม่ได้ไล่เรา
โอ้ยนึกว่าบีบแต่อะไรแล้ว
อ้าว
โอ้เกาะช้างธรรมชาติยังสวยงามอยู่นะ มีแต่ป่านะครับรอบ
ผมมาตอนสมัยก่อนตอนผมมาเป็นดินแดงแบบนี้นะใช่รถเบอร์เกาะช้างมีไม่กี่คันเอง
ๆหรอ ยังไม่ นี่ไง
ใช่
ที่มาตั้งแต่ปีไหน
ตั้งแต่ผมขับ เอ็ม ที เอ็กซ์ มาคิดดู เอ็ม ที เอ็กซ์ กี่สิบปีแล้วอ่ะ
โอ้ทางค่อนข้าง
เอามอไซค์ขึ้นเรือประมงมาสมัยก่อน
มันต้องมีความชำนาญเลยรู้รู้เส้นทางนะถ้ามาเกาะช้าง
อ่า
อ๋ออันนี้แหล่งชุมชนแล้วใช่ไหมเนี่ย
อันนี้หมู่บ้านคลองสนครับ เอาถ้าเรามาจากนี้หมู่บ้านแรกคือหมู่บ้านคลองสน คลองสนแล้วก็จะเป็นหาดทรายขาว หาดทรายขาวแล้วก็จะเป็นคลองพร้าวชัยเชษฐ์ไก่แบ้
จำ
แล้วก็ไปใบลานใบลานหรือฝรั่งเรียกว่าโรลลี่บีช เราจะไปที่โรลลี่บีชกัน
ผู้เชี่ยวชาญด้านเกาะช้างอยู่ตรงนี้นะฮะ
สิบสองปีอยู่เนี่ยครับ
พี่อยู่สิบสองปีเลยเหรอ
ใช่ไปไป สิบสอง ใช่
ไม่ธรรมดา
ไปไปมาๆนะ แต่ แต่หกปีแรกอะอยู่อยู่บนเกาะเลยใช้ชีวิตอยู่บนเกาะแต่ที่เหลือก็ไปไปมามา
ชาว คือชาวเกาะเลย
ใช่
ที่พี่มาทำอะไรอยู่ที่เกาะ
เปิดร้านอาหารครับ
เปิดร้านอาหาร
แล้วก็เป็นเชฟอยู่ที่นี่ เอาละครับผมนี่คือทางอันแรกครับโซนแรกเนาะที่เราจะบกืดกันครับผม
อันนี้เรียกว่าเขตห้ามแซง โหพี่เหยียบแบบนี้เลยเหรอ
เราต้องชูดขึ้นครับผม แต่นี้เราก็ต้องไปเผื่อรถข้างหน้าอีกนะ
พี่ก็ไปแรงแล้วย้อนแสงมาเลยในกล้องเรา อืม อืม พี่ต้อง แบบนี้นะครับถนนเกาะช้างก็จะประมาณนี้นะ รถก็ต้องแรงนะครับถ้ารถซื้อแกงก็ไม่ควรมานะ แรงพอได้นะรถพี่เสือเนี่ยโอ้โห ดูเขาแต่งช่วงล่างมาเพื่อสิ่งนี้โดยเฉพาะ
อืม
นะครับ นี้ขึ้นเขาโดยโดยตรงเลยเนี่ย
ที่เราออกจากคลองสนแล้วก็ออกจากทางฮารุโหดมาเมื่อกี้ก็หาดทรายขาวนี่คือโซนหาดทรายขาว โซนนี้
เปิดไมค์แล้วเหรอ
เปิดยังดูหน่อย อืมโซนนี้คือโซนหาดทรายขาว โซนที่แบบ คนที่มีกำลังหน่อยเขาจะอยู่หาดทรายขาว
ไฮโซโซนไฮโซ
อืมก็ประมาณนั้นนะครับ
มีที่เที่ยวอะไรบ้างพี่หาดทรายขาว
ก็นี่ไงมีสบายบาร์มีหาดมีหาดทรายแล้วก็มีโรงแรมแต่ว่าโซนนี้มันคือคือมันใกล้แหล่ง ฟาสต์ฟู้ดแหล่งมินิมาร์ทเซเว่นหรืออะไรหลายๆอย่างมันใกล้ธนาคารธนาคารใกล้ที่จอดรถ เอ่อหาที่แบบ
เป็นแหล่งที่เจริญที่สุดในเกาะช้างไหม
จะ มันก็เจริญที่สุดไหมมันก็ตอนนี้ก็ตอนนี้ก็ไม่แล้วนะเพราะทุกที่
เป็นแหล่งชุมชน
ทุกที่มันเริ่มไอ้นี่กันหมดแล้วอะ เออไม่หมดแล้วแต่มันเป็นแหล่งชุมชนที่หนาแน่น
มีโรงแรมเยอะเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
อ๋อเลยไปนี้เป็นอะไรครับ
เลยไปนี่ก็จะเป็นชัยเชษฐ์คลองพร้าว
โอเคเดี๋ยวเราไปถึงเดี๋ยวเราถ่ายให้ดูอีกไฮเทคของเขา
อืม อันนี้เราอยู่กันที่หาดใบลานหรือที่เขาเรียกว่าโรลลี่บีชนะครับผม อ่าบรรยากาศก็จะประมาณนี้ ส่วนนี่มิโมบาร์เราอยู่ที่มิโมบาร์ตอนนี้ทรายมันยังไม่เต็ม เพราะหน้าโล พอทรายเต็มก็จะเต็มนี่เลย เต็มหาดขึ้นไป
สวยเลยนะ
ใช่ มันจะสวย แล้วเศษขยะก็จะหายไป อืม นักท่องเที่ยวก็เริ่มทยอยมากันละ
หาดมันยาวถึงตรงนี้เองนะพี่เสือ
ถึงแค่ตรงนี้แหละ เออ แล้วมันก็จะมีไป บางเบ้าหมู่บ้านชาวประมงเนี่ยข้ามเขาลูกนี้
ตรงนั้นนะ อ๋อข้ามเขาตรงนั้น
ใช่ตรงนี้ก็จะเป็นหาดหิน ชาวต่างชาติที่นี่ก็จะเยอะ
ถ้าหน้าไฮนี่หาดมันมันจะลงลึกกว่านี้ไหม
ลงลึกกว่านี้เออแล้วก็เต็มเต็มเต็มถึงข้างบนเลย อืม
ทำไมถึงเต็ม
เพราะทะเลมันจะเอาทรายเข้ามาแล้วไง อืม แล้วน้ำคลองเนี่ยมันจะไม่มีละ อืม
เล่นน้ำได้เลยเนี่ย
ใช่ตอนนี้น้ำนิ่งแล้ว
อุ้ยน้ำใสนะ
เอ๊ะหน้านั้นจะใสกว่านี้
ก็
ใช่ นี่ก็อีกหนึ่งจุดที่เป็นบาร์ลับๆนะที่ที่นักท่องเที่ยวหลายคนยังไม่รู้ว่าตรงนี้มันมี
อ่า
นี่คือบาร์ลับ
บาร์ลับ
ใช่ อันนี้มีที่นวด ก็จะมีที่ยิ่งหลายที่อยู่
อันนี้ก็เป็นอีกบาร์หนึ่ง
ใช่
บาร์เยอะเหมือนกันนะ
เนี่ย นวดไหมนวดไหม
แต่นักท่องเที่ยวก็เยอะอยู่
ใช่ อันนี้ก็จะเป็น Nature Beach Resort แต่ก่อนผม
เอาให้ถ่ายไหมล่ะ ตอนนี้พี่เสือของเรากำลังจะควงไฟนะ อันนี้เป็นฉาดศาสตร์ศาสตร์อันนี้เป็นศาสตร์ชั้นสูง เดี๋ยววันนี้เราจะไปไหนกันต่อครับสำหรับวันที่สองในเกาะช้าง
วันนี้เราก็จะไปดูหมู่บ้านชาวประมงครับ ที่บางเบ้า แล้วก็จะไปดู เรือผี อืม ที่กำลังฮิตเลยตอนนี้ เพราะตอนสิบปีที่แล้วผมมาผมก็ยังเคยไปใช้บริการที่นั่นเลย ตอนนี้กลายเป็นเรือร้างไปแล้ว ทีนี้ล่าสุด รู้สึกว่าชาวจีนหรือชาว นั่นออกมาถ่ายทำหนังอยู่ อืมตอนนี้ก็จะกลายเป็นหนึ่ง unseen ของเกาะช้างไปแล้ว
คือวันที่สองของเรานะครับทุกคนเดี๋ยวไปถึงแล้วเจอกันครับ
เดี๋ยวดูทางไว้ก่อน แต่ผมบอกไว้ก่อนนะโซนนี้นะไม่เหมาะกับคนไทยนะครับ อืมเพราะโซนนี้จะเป็นแบบ adventure หน่อยๆ อืมแต่ถ้าสายแบบ adventure มาโซนนี้ไม่ผิดหวัง เออถ้าใครแบบชอบอำนวยอำนวยความสะดวกอืม หรือว่าความสบายผมแนะนำให้อยู่แถว เอ่อหาดทรายขาวคลองพร้าวและชัยเชษฐ์อืมโซนนั้นจะแบบใกล้แหล่งซื้อแหล่งกินแหล่งช็อป จะไม่ adventure แต่โซนนี้เป็นโซนสำหรับพวก adventure แล้วเราก็มาถึงกันแล้วครับอันนี้ครับเรือผีหรือเรือกาแล็กซี่
โอ้โห
ใหญ่ไหม
ใหญ่นะพี่
ข้างในมีเป็นร้อยห้องเลย
มา มาดูใกล้ๆแล้วใหญ่นะ
ใหญ่ใหญ่มองไกลๆมันเหมือนเล็กนะ
ตอนนั้นคือโรงแรมใช่ไหมโรงแรมแต่ตอนนี้
ตอนนั้นเป็นโรงแรมมีห้องประชุมสัมมนามีห้องนอน โอ้ยมีเยอะมันมีตั้งหลายชั้นตอนนี้เขาไม่ให้เข้าแล้วเพราะข้างในมันผุ
อืมเสียดาย
แล้วใช่มันผุ
ถ้ามาแล้วได้เข้านี่โอ้โห
ก็มีพวกขโมยสายไฟขโมยเหล็กไงเขาเลยกั้นไม่ให้เข้าละตอนนี้
อืม
ปกติเขาให้เข้า ใหญ่มาก
แต่ถ้าแต่ถ้ายังเปิดอยู่นี่บรรยากาศดีเนาะข้างหลังเป็นภูเขา
ใช่
ข้างหน้าก็เป็นทะเลข้างหน้าก็เป็นทะเล
สวยเลยแหละ ใช่ วิวดีดูหาดสวยอยู่เลย
มีทะเลมีหาดอยู่ด้านหน้านะครับ
อัน ใช่อันนี้เขาก็เริ่มปรับปรุงใหม่แล้วเริ่มมาทำแล้วนะแต่ก่อนมันจะรกมาก อันนี้เขาก็เริ่มปรับปรุงแล้ว
อืม อันนั้นก็เป็นรีสอร์ทใช่ไหมเป็นรีสอร์ทเรือ
ใช่ แต่จะเป็นเรืออีโป๊ะเรืออีแปงสมัยก่อนอ่ะแถวอยุธยาน่ะแล้วเขามาปรับปรุงเปลี่ยนใหม่ทำเป็นรีสอร์ทเป็นห้องพัก
อืม
อืม
แพงไหมเนี่ยห้องพักนี่เคยมาพักไหม
แต่ก่อนคืนก็ตั้งหลายพันอยู่นะ อืมบรรยากาศดีนะเรามาช่วงนี้พอดีเลย ปลายฝนต้นหนาวกำลังดีเนี่ยหน้านี้เป็นหน้าที่ทะเลใสและสวยที่สุด
เนาะ
เขาเพิ่งมาทำใหม่นะแต่ก่อนมันจะรกกว่านี้
สวย แล้วพื้นที่โรงแรมยาวไปถึงฝั่งนู้นเลยเหรอ
นู่นน่ะตั้งแต่นู่นน่ะเข้าเข้าไปถึงนู่น
ชอบมากเลยหาดทรายแบบเตี้ยๆนะ
นี่ก็เป็นหาดลับนะที่คนยังไม่ค่อยรู้จักกันเห็นไหมมันนักท่องเที่ยวมาจะเป็นแต่ฝรั่ง
อืม อืม
คนไทยยังไม่ค่อยรู้จักกันถ้าใครมาเกาะช้างอย่าลืมนะครับ หาดนี้จะเสียค่าเข้านะคนละร้อยอืมเขาเก็บค่าเข้าคนละร้อยเพราะมันเป็นหาดส่วนตัว
เล่นน้ำได้นะ
อืมเล่นน้ำได้นอนได้ทั้งวันก็ตอนนี้เขาเริ่มมีเครื่องดื่มมาขายละ อืมอาหารอาจจะพกมาเองหรืออะไรก็เก็บกลับด้วยมีถังขยะให้
อันนั้นก็คือที่เห็นมองเห็นไกลๆก็คือหมู่บ้านชาวประมงใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวเราจะไปตรงนั้นต่อ
มันก็ไม่ได้ไกลนะ
ไม่ได้ไกลกันกัน
มันเหมือนไกลนะถ้าเรามามันอ้อมเนาะ
จะว่ายน้ำข้ามไปไหมล่ะ
ทาง โอ้ไม่ได้พี่กลัวฉลาม
ฮะฟิตป่ะฮะที่นี่ไม่มีฉลาม
เหรอถ้าไม่มีฉลามก็ไหวอยู่นะ
มีแต่ปลาวาฬ <laughs> ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่หมู่บ้านชาวประมงครับหรือหมู่บ้านบางเบ้าเส้นนี้จะเป็นเส้นหมู่บ้านชาวประมงก็มีของ เกี่ยวกับชาวประมงพื้นบ้านและของขายของฝาก อืม ถ้าวันหยุดวันเสาร์ที่คนจะเยอะกว่านี้
อืม
ช่วงนี้ตั้งแต่โควิดมันจะเงียบ
เนาะ
อืมมันจะยังเงียบมากยังไม่ฟื้นฟูเท่าไหร่แต่เราก็ไปดูบรรยากาศในก็ดีครับไม่แออัดดีเราเดินโปร่งๆสบายๆ
ถือว่าเงียบนะนี่ เนาะ สบายสบายเลยอะชิลเลยอะปะ ข้างในมีอะไรบ้างครับพี่เสือ
แล้วนี่ของขายเนี่ยซ้ายขวาแล้วก็อาหารทะเลของฝากของที่ระลึก
อ๋อ อ๋อ
กะปิ ของเกี่ยวกับอาหารทะเล อืม ประมาณนี้แล้วก็ปลายนั้นก็จะเป็นประภาคาแล้วก็ที่ท่าเทียบเรือสำหรับคนที่ไปดำน้ำปะการังหรือไปเกาะ
อ๋อมีท่าเทียบเรือด้วย
ใช่ ก็จะมีเรือไป เกาะต่างๆเกาะกูดเกาะมาเกาะหวาย บรรยากาศก็ประมาณนี้แหละครับ แต่เงียบเหงาหน่อยเสาร์อาทิตย์เขาก็จะเปิดกัน ธรรมดาก็จะเงียบอย่างนี้แหละ
เงียบเหงาเว้ย เอามอไซค์ลงมาได้นะ
ตรงนี้ก็จะเป็นจุดขึ้นเรือที่จะไปเกาะต่างๆไปเราจะไปดูข้างในกัน
อืม ทำไมไม่เงียบเหงาจังเลยพี่เสือ
มันก็อย่างนี้แหละ
ไม่มีคนข้ามไปเลยเหรอ
นี่เสาร์อาทิตย์ก็จะมีเยอะหน่อย
อ๋อ
วันธรรมดาก็จะประมาณนี้ตั้งแต่โควิดมามันก็เปลี่ยนไปเพราะสมัยก่อนไม่ได้เดินอย่างนี้นะครับ เบียดยิ่งกว่าเยาวราชอีกครับผม
แต่สวยนะบรรยากาศท่าเรือ
ใช่เป็นยังไงดูบรรยากาศ
โอ้โห
นี่เขาก็เตรียมตัวตอนรับหน้าไฮแล้ว
อ่าฮะ
ใช่
เริ่มแล้วใช่ไหม
นี่ ที่คาเฟ่เพิ่งเปิดมา เนี่ยเขาก็จะมาซื้อ ticket ตรงนี้ซื้อตั๋วซื้ออะไรตรงนี้
ไปไปไปเกาะไหนบ้าง
โอ้โหไปทั่วเลยครับเกาะ
เนี่ยนะแล้วแต่ใช่ไหม
ก็จะมีเกาะกูด
อ่า
เกาะกระดาษเกาะเล้าหยาเกาะไม้ซี่
อ๋อขึ้นจากเนี่ยนะ
เกาะอืม โอ้หลายเกาะบางทีก็
เกาะอันนั้นคือเกาะกูด
เกาะกูดนู่นอยู่ไกลเกาะกูด
อ๋อนั่นเกาะช้างนี่หว่า
นี่เกาะช้างหมดเลย เกาะกูดอีกอีกไกล เห็นนะ
อันนั้นคืออะไรหอคอย
เรือส่วนใหญ่จะไม่มีเรือประมงนะ
อ่าฮะ
ส่วนใหญ่เป็นเรือนักท่องเที่ยวเห็นนะเขาจะดัดแปลงมา
อ่า
เห็นนะเขาจะมีเก้าอี้นั่งมีเสื้อชูชีพมีห้องน้ำ
อืม ก็คือไม่มีประมงเลยอ่ะ
เนี่ยเนี่ยหลัง อย่างหลังเนี้ยเขาเปลี่ยนเป็นเรือท่องเที่ยวหมดละ
อ่า
ประมงไม่ค่อยจะมีละน้อย
เนาะ
ก็สุดเขตละของหมู่บ้านบางเบ้าสะพานก็จะมีอยู่แค่นี้แหละครับผม เออสะพานหมู่บ้านก็จะยาวประมาณหนึ่งกิโล ตอนนี้ก็จะจะไม่มีเรือประมงแล้วส่วนใหญ่จะเป็นเรือท่องเที่ยวดำน้ำดูปะการัง หน้า high season คนก็จะแน่นมากกว่านี้อันนี้เรามาช่วง low ไง คาบลูกคาบดอกระหว่าง high กับ low เขากำลังปรับปรุงเปลี่ยนแปลงที่จะรอรับ high season
ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงจุดชมวิวไก่แบ้เนาะพี่เสือ ก็จะมีเกาะอยู่สี่เกาะนะจุดนี้นะ
เกาะมันนอกมันในมัน
เอ้าทำไมรู้อ่ะ นี่นะฮะก็จะมีเกาะมันในเกาะมันนอกเกาะ เกาเกาะเกาะปลีเกาะหยวกนะครับก็จะมีสามเกาะรู้สึกว่าเกาะมันในนี่จะใหญ่ที่สุดใน ในสี่เกาะเนี่ยนะ อ่าฮะ พี่เคยพี่เคยข้ามไปไหมเกาะพวกเนี้ย กับเกาะไปเกาะไหนมา
เออเนี่ยไปหมดทุกเกาะพายเรือคายักมาเนี่ย
เหรอ เกาะไหนสวย
เกาะก็สวยนะมีเกาะเถาวัลย์ตรงนู้นด้วย
อ๋อ เกาะนั้นไกลสุด
เข้าตกปลา
อืม
วางนู้นไปซีเข้าบ่อย
อืม สวยๆนะ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ จุดนี้นักท่องเที่ยวก็จะแวะชมกัน เยอะนะ
ครับผม อี พี นี้เราก็ต้องขอปิดจบคลิปกันแค่นี้ เพราะเนื่องจากว่าฝนมันตกเนาะ ถนนมันก็ลื่น
ใช่น่าเสียดายมากนะพี่เสือ
น่า ใช่น่าเสียดาย
ถ้าฝนไม่ตกเราน่าจะเลาะไปไปฝั่งซ้าย
ใช่เกาะช้างเลี้ยวซ้ายเราจะได้เก็บบรรยากาศให้ท่านผู้ชมได้ดูอีกเยอะกว่านี้
ใช่ไหม ใช่
ใช่ยังมีอีกสถานที่อีกเยอะมากเลยที่เกาะช้างที่เรายังไม่ได้ไปแต่เราต้อง save ตัวเองเพื่อถนนมันลื่น
ครับ
มันเสี่ยงเพราะฝนมันตกถนนมันลื่น
ขนาดคนชำนาญทางนะเนี่ย
ใช่เราไม่เสี่ยงดีกว่าเอาไว้ high season หน้าเรามาต่อกัน อี พี หน้าดีกว่าว่าเราจะพาไปรั่วไปมั่วกันที่ไหนนะครับผมสำหรับคลิปนี้เราก็นั่งเรือกลับละ
ครับ
กำลังเดินทางกลับ
นี่กำลังเดินทางกลับ
ใช่ครับผมแล้วคือ
เดี๋ยวเราลากันเลยไหมลา
ได้งั้นจะลากันเลย
อ่าโอเค
ครับผม
สำหรับรายการเสือตู่ไปให้ทั่วมั่วทุกที่ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
เสือตู่ไปให้ทั่วมั่วทุกที่ สวัสดีครับ